اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري.
ทอล์กหลังเที่ยง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์พระเจ้าผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์เสมออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่รายการ talkหลังเที่ยงครับรายการที่จะคุยทุกแง่มุมของคำว่าอิสลามเปิดทุกประเด็นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและกลับมามองความเป็นมุสลิมของเราครับทอล์กหลังเที่ยงพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่ายสองโมงครึ่ง โดยประมาณครับช่วงเวลาที่บรรดาคณาจารย์วิทยากรหมุนเวียนสับเปลี่ยนนำเรื่องราวของอิสลามมาฝากพี่น้องในช่วงยามบ่ายเช่นนี้ครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับผมวันนี้เรามาคุยกันกับเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเป็นเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบนะฮะที่เรียกได้ว่าก่อนที่จะไปดูในภาพใหญ่ภาพรวมเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากภาพเล็กๆที่มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของครอบครัวจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาคุยกันในวันนี้ครับแสดงความเคารพและต้อนรับวิทยากรประจำรายการของเราครับท่านอาจารย์ฮานีโตมานีครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องที่มีเกียรติที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการทอล์กหลังเที่ยงกับบังอุมัตสุดหล่อคนเดิมของเรานะครับ
มาชาอัลลอฮ์ครับอาจารย์ฮะอัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในบรรยากาศสบายๆหลังจากละหมาดซุฮรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรับประทานอาหารกลางวันกันเรียบร้อยไม่ทราบว่าบังอุมัตทานอะไรครับวันนี้
ครับ เรียบร้อยครับที่เขาให้ผัดไทยครับอาจารย์
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์
ให้ผัดไทย
เขาให้นี่คือไม่อยากได้ <laughs> เห็นไหมครับบาง
<laughs> อย่าลืมดูแล
อย่าแต่อัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์ครับผม
บางครั้งเนี่ยบางคำพูดที่เราสื่อออกไปเนี่ยก็อาจจะ
มันมีความหมายนะอาจารย์
<laughs> มันมีความหมายนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็รับประทานอาหารกลางวันกันเสร็จเรียบร้อยทุกท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านเนี่ยป่านนี้ก็
ครับอาจารย์ ฮะ
คงจะเป็นช่วงเวลาพักหรือบางท่านเนี่ยอาจจะเข้าสู่เวลาทำงานเรียบร้อยแล้วก็
ครับ
อาจจะพอจะมีเวลาที่ได้เปิดโทรศัพท์หรือเปิด Facebook Live ฟังพวกเราไปพลางๆ ก็ไม่มีปัญหานะครับ
ครับอาจารย์พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามผ่านยะตีมทีวีเองนะครับหรือว่าในช่องทางของ Facebook ในยะตีมทีวีเนี่ยก็สามารถกดแชร์ได้
ครับ
นะครับผมนะแบ่งปันให้กับพี่น้องของเราวันนี้ก็เหมือนที่เราได้คุยกันว่าเป็นเรื่องสำคัญนะอาจารย์นะแล้วก็วันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เรามาเจอกันนะในสัปดาห์นี้
ครับ ในฉากใหม่
ในฉากใหม่อาจารย์บอกเอ๊ะทำไมอาจารย์ดูแปลกไปหรือเปล่าอาจารย์ก็คืออาจารย์ฮานีนี่แหละ
ครับผม
ไม่ได้เปลี่ยนไปคนดีคนเดิม
<laughs> แต่ก็มีสูตรเพิ่มมานะครับเพื่อให้สีของชุดที่ใส่เนี่ยตัดกับฉากก็ทำอยู่แล้วเราก็มีการพัฒนาและก็ต่อยอดอยู่เรื่อยๆสำหรับสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับที่ได้มีการพัฒนา
นะฮะ มีสูตรเพิ่มมา ครับ ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์
พัฒนาฉากพัฒนาบุคลากรต่างๆนานาเนี่ยก็เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอด10กว่าปีที่ผ่านมานะครับที่เราได้ติดตามเราได้เห็นผลงานมาต่างๆนานา
อืมอืม โอ้ครับมาชาอัลลอฮ์ อืมผมชอบสาขาที่อาจารย์เรียนมากเลยนะอิสลามกับการพัฒนา
ศาสนากับการพัฒนา
ศาสนาอ๋อครับอาจารย์โฟกัสที่อิสลาม
ศาสนาการพัฒนา
<laughs> ศาสนาพัฒนาอ่าฮะครับอาจารย์
ครับผม อัดดีนวะตันมียะห์ในชื่อภาษาอาหรับนะครับก็เป็นศาสนาที่ก็เป็นสาขาที่ในปัจจุบันเนี่ยมีหลายที่นะครับในหลายๆองค์กรในหลายๆสถาบันเนี่ยได้มุ่งเน้นหรือให้ความสนใจในด้านนี้เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย
อืมอืม
ต้องบอกก่อนนะครับว่าสาขาที่เรียนหรือที่ศึกษาอยู่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเรื่องของศาสนาเปรียบเทียบ
ชื่อนี้เลย
เรื่องของศาสนาเปรียบเทียบครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อตอนที่สาขานี้อันนี้ได้ฟังจากคนที่เรียนรุ่นนี้รุ่นแรกวันก่อนเนี่ยได้ไปงานเกษียณของบุคลากรท่านหนึ่งในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับแล้วเขาก็ได้พูดถึงยุคแรกๆที่ได้มีการนำ
อ่า ครับ
หลักสูตรนี้หรือได้มีการนำสาขานี้เนี่ยเข้ามาสอนในมหาวิทยาลัยหนึ่งเนี่ยมหาวิทยาลัยที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
เขาก็ได้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยคนยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องเรียนสิ่งนั้น
อืม
ทำไมเราต้องทำความเข้าใจศาสนาอื่นหรือทำไมเราต้องทำความเข้าใจศาสนาตัวเองให้มากกว่าเดิม
ครับครับ อืมอืม
ในฐานะที่เราเนี่ยก็อยู่บนศาสนานั้นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับทำไมเราต้องมามองว่าหลักคิดของพุทธหลักคิดของคริสต์หลักคิดของยิวหรือหลักคิดของศาสนาอื่นเนี่ยมันมีความสำคัญหรือ มีประโยชน์อะไรในการที่เราเรียนแต่พอมาในปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆเนี่ยได้ตอบคำถามต่างๆเหล่านั้นไปเรียบร้อยแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างศาสนาในบางพื้นที่ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคนเนี่ยที่มีพื้นฐานมาจากเรื่องราวความเชื่อเนี่ยนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่เรานั้นจะต้องมาเข้าใจว่าอะไรคือต้นเหตุ
ครับ อืม อืม
และมันเป็นเหตุผลให้เรานั้นต้องศึกษาเรื่องราวศาสนาอื่นเพื่อที่ได้ทำความเข้าใจเขาไม่ได้ตัดสินเขา
อืมครับอาจารย์
ใช่ไหมครับเราเรียนเพื่อที่ได้ทำความเข้าใจว่าทำไมอะไรที่ส่งผลให้เขานั้นปฏิบัติสิ่งนั้น
ฮะ อืมอืมอือฮึ อืม ครับเมื่อเราเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราจะไม่ตัดสินนะอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นอาจารย์โอ้โฮใส่โต๊ปหล่อมาเลยอาจารย์จะไปละหมาดวันศุกร์เดินอยู่ข้างถนนแล้วตอนนั้นน้ำมันมีน้ำกระเซ็นน้ำท่วมอยู่เป็นแอ่งน้ำผมขับรถยนต์มาคันหนึ่งขับแรงมากเลยน้ำเนี่ยมันกระเซ็นกระเด็นใส่อาจารย์โคลนเต็มโต๊ปเลยตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ยังไม่รู้จักผมดีใช่ไหมว่าอาจารย์ยังไม่เข้าใจผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขับรถแบบนี้ล่ะอาจารย์น่าจะตัดสินผมเป็นคนที่ไม่ดีแล้วอะไรก็แล้วแต่อาจารย์น่าจะเคืองผมน่าดูเลยทีนี้ แต่ถ้าอาจารย์เข้าใจผมว่าเนี่ยตอนเนี้ยมีคนป่วยอยู่ในรถผมนะผมรีบที่จะไปโรงพยาบาลเพื่อไปส่งคนป่วยนะเมื่ออาจารย์เข้าใจอาจารย์จะไม่ตัดสินแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราจะไม่ตัดสินกันและกันเพราะหน้าที่ตัดสินไม่ใช่มนุษย์
ครับ อืม ใช่
มนุษย์ไม่มีหน้าที่ในการตัดสินใช่ไหมอาจารย์เข้าใจกันดีกว่า
ใช่แต่เรานั้นสามารถที่จะแยกแยะและทำความเข้าใจกลุ่มคนในศาสนิกเราได้เช่นหากวันนี้เราพูดแต่ว่าเราไม่ตัดสินใครเลยทุกอย่างดีหมดทุกอย่างตัวเราไม่ได้หมายความแบบนั้น
ครับ อืม อือฮึ อืมครับ อืม อืม ครับโอ้โฮคนนี้ไม่ละหมาดนะโอ้เขามีเหตุผลของเขาไม่เป็นไร
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เราไม่ได้หมายความแบบนั้นนะครับแต่เราต้องการจะบอกคนในศาสนิกเราเนี่ยว่า
อา ครับอาจารย์อะฮะ อืม
เราควรมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อผู้ที่นับถือศาสนาที่ไม่ใช่มุสลิม
อ๋อครับอาจารย์
เพราะเราอยู่ในประเทศเนี่ย
อือฮึ
เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อือฮึ
อันนี้เพิ่งได้ยินนะครับจาก
ล่าสุดเลยเท่าไหร่อาจารย์ฮะ
เพิ่งได้ยินจาก เป็นคนในแวดวงนักการเมืองท่านหนึ่งเนี่ยเขาเปรียบเทียบได้เห็นชัดเจนนะครับว่าจริงๆเนี่ยเราไม่ได้มีปริมาณ
อืม
หนีห่างจากชาวเขาเลย
อืม
ก็คิดเป็น 6% ของประเทศ
ครับ
นะครับเราคิดเป็น 6% ของประเทศประชากรมุสลิมเนี่ยเท่ากับปริมาณชาวม้งชาวเขาหรือชาวที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยมีปริมาณเท่ากันแต่ทำไมวันนี้คนที่ไม่ใช่มุสลิมหรือมุสลิมที่ถูกโจมตีเนี่ยจึงเป็นอยู่แค่กลุ่มเดียว
อืม โอ้
เห็นไหมครับเพราะเรานั้นมีความเคลื่อนไหวหรือเรามีงานทางศาสนาเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
ครับอาจารย์
เห็นไหมครับเพราะว่าเนี่ยบางครั้งเราขาดสิ่งที่เป็นการเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาอื่นทำให้เราเนี่ยอาจจะมีความรุนแรงในการวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาอื่น
อืม อืมในบริบทต่างๆนะครับ
ในบริบทต่างๆนะครับ
หัวข้อนี้น่าสนใจอาจารย์โอกาสหน้ามาคุยกัน
อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับก็จะมาพูดคุยกันว่าอะไรคือประโยชน์หรืออะไรคือเหตุผลที่ทำให้เรานั้นจะต้องเข้าใจในหลักความคิดอื่นๆที่จะมีผลต่อความเชื่อของเราเองด้วย
มีโอกาสอินชาอัลลอฮ์มาคุยกัน อืม อืม ครับอาจารย์
นะครับเป็นการยืนยันหลักศรัทธาของเราและให้เกิดอีหม่านอย่างเพิ่มขึ้นบางครั้งเนี่ยการเรียนในเรื่องราวของศาสนาอื่นเนี่ยไม่ใช่เราจะหลุดและหันเหออกไปอย่างเดียวแต่
อา อื มอือ โอ้นั่นสิ
มันเป็นการเพิ่มศรัทธาให้เราด้วยวันนี้เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์เรายืนอยู่บนหลักศรัทธาเรายืนหยัดอยู่บนความเชื่อที่ถูกต้องเราไม่มีเรื่องราวที่มันไร้สาระเราไม่มีเรื่องราวที่จะนำไปสู่ชิริกหรือการตั้งภาคีต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลฮัมดุลิลละห์
ครับอาจารย์ฮะเหมือนกับเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยนะเวลาพูดคำว่าพ่อเนี่ย ในหลายๆบริบทหรือว่าสิ่งสำคัญของแต่ละศาสนาสิ่งสำคัญของแต่ละบุคคลด้วยนะอาจารย์การให้ความสำคัญกับคำนามคำนี้ที่มีความหมายลึกซึ้งมากๆก็คือพ่อและไม่ใช่พ่อของใครคนใดคนหนึ่งคือพ่อของเรานี่แหละปฏิเสธไม่ได้นะเกิดมาต้องมีพ่อต้องมีแม่นะ
ครับ
มนุษย์ในปัจจุบันนี้จะบอกว่าเกิดมาหรือไม่มีพ่อนี่มันน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้ว <laughs> มันคือ impossible <laughs> มันเหนือความทุกอย่างไปแล้วจะบอกเกิดมาไม่มีพ่อถึงแม้ว่า เราเกิดมาไม่ได้มีพ่อเป็นรูปพรรณสันฐานแต่เกิดมาจากอสุจิของพ่อที่ตอนนี้มีการผสมอะไรกันว่ากันไปเนี่ยนะฮะจะบอกไม่มีพ่อแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็มาจากผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งใช่ไหมอาจารย์นะอสุจิเมื่อปฏิสนธิกับรังไข่จะทำให้เกิดการปฏิสนธิทำให้เป็นคนเป็นลูกออกมาเนี่ยในฐานะของลูกเนี่ยเอาละบางคนบอกว่าไม่มีโอกาสได้เป็นพ่อไม่มีโอกาสได้เป็นแม่แต่สถานะหนึ่งก็คือลูกที่ทุกคนต้องเป็น
ครับ
มีแม่ออกมาจาก
ครับ
กระบอกไม้ไผ่ฉันไม่มีมะไม่มีป๋า
<laughs> มันคงเป็นไปไม่ได้ครับบังมัดเพราะว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานเหตุให้เราเนี่ยกำเนิดมาแล้วแน่นอนอัลเลาะห์เป็นผู้ที่ให้กำเนิด
เป็นไปไม่ได้นะอาจารย์นะ นะฮะ อืมอืม
ให้บิดามารดาเนี่ยเป็นเหตุให้เรากำเนิดขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเหตุผลที่เราต้องมาพูดคุยกันเรื่องของพ่อนะครับอยากให้เราเนี่ยนึกย้อนไปถึงข่าวที่มันเกิดขึ้นในสังคมวันนี้นะครับ
ครับอาจารย์ โอ้โหอาจารย์
เกี่ยวกับเรื่อง
ฮะ
พ่อล่าสุดนี่เรื่องอะไรที่บางวัดได้ยินแล้วไม่รู้ว่าเรื่องเดียวกันลองก่อนว่าใช่เรื่องเดียวกัน
ครับ อืม ให้อาจารย์ไล่ฟังก่อนเลย
<laughs> เป็นเรื่องของแมวใช่ไหม
เดี๋ยวเรื่องเดียวกันเลยอาจารย์
<laughs> แต่ไม่ใช่ว่าขายได้ไม่ได้นะ
เออ
<laughs> แต่เป็นเรื่องของแมวตัวหนึ่งนะครับที่ถูกนำไปปล่อย
เออ อืมอืม
อันนี้ก็ทางบ้านก็น่าจะทราบ
อืมอืม
ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่อยากจะพูดถึงในวันนี้ว่า
อ่า อืม
วันนี้เนี่ยเรา มองเรื่องความกตัญญูหรือเรามองหน้าที่ของบิดามารดาเนี่ยอยู่ในมุมไหนกัน
อืมอืม เดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้พี่น้องฟังก่อนเพราะพี่น้องบางท่านบอกว่าเอ๊ะเรื่องมงเรื่องแมวอะไรกัน
บางมัดเล่าดีกว่า
ไม่ใช่ว่าขายหรือไม่ขายนะ <laughs> เรื่องเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ว่า ลูกชายคนหนึ่ง
ครับ
เด็กชายคนหนึ่งก่อนแล้วกันเด็กชายคนหนึ่งไป
เด็กชายไม่ใช่เด็กสาว
ไม่ใช่เด็กชายคนผู้ชายคนหนึ่งอะใช้คำผู้ชายแล้วกันผู้ชายคนหนึ่งนะฮะไปแจ้งความจับผู้ชายคนหนึ่ง
อ่า ครับครับ อืม
ในข้อหาหนึ่งนะฮะแล้วก็มารู้ทีหลังมาสืบรู้ทีหลังอ๋อคนเนี้ย จริงๆเขารู้อยู่แล้วนะ ก็คือไปแจ้งความกับพ่อตัวเองสาเหตุเกิดจากอะไรเกิดจากที่พ่อเนี่ยเอาแมวเนี่ยไปปล่อย แล้วเกิดจากอะไรอีกพ่อที่เอาไปปล่อยเพราะแมวเนี่ยมากัดพ่อ
อืม
ทีนี้ มันก็มีการตั้งคำถามในสังคมออนไลน์กันว่าตกลงระหว่างแมวกับพ่อเนี่ยใครสำคัญกว่ากัน
อ
พ่อเอาแมวไปปล่อยเนี่ย
ืม
แมวกับลูกใครสำคัญกว่ากันกลายเป็นมุมแต่ละมุมว่ากันไปทีนี้กลายเป็น
อืม
ปัญหาเลยอาจารย์ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งจะได้ยินเมื่อเร็วๆนี้เองอาจจะไม่ได้เป็นข่าวเป็นข่าวอะไรนะแต่คนที่เป็นพ่อมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า ทะเลาะกับลูกมา
ครับ
3-4 ปีแล้วไม่คุยกันเลย
อืม
สาเหตุ คือสัญญาคุยกับลูกกันว่าสัญญากันว่าลูกเนี่ยบอกว่าอยากเลี้ยงหมาตัวหนึ่งนะฮะอยากเลี้ยงหมาตัวหนึ่งพี่น้องไม่ใช่มุสลิมเป็นนอนมุสลิมบอกอยากเลี้ยงหมาตัวหนึ่งถ้าลูกสอบได้เท่านี้จะขอหมาได้ไหมพ่อก็บอกว่า งั้น ให้อย่างอื่นละกันที่ไม่ใช่หมาปรากฏว่าเขาก็
อืม
ซื้อหมามาด้วยสาเหตุอะไรก็ตามทำให้ลูกเนี่ย <laughs> มีหมาเลี้ยงแต่เขาก็ทำข้อตกลงกันอาจารย์คุณผู้ชมฮะ
ครับ
ทำข้อตกลงว่าถ้าลูกจะเลี้ยงนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกต้องรับผิดชอบหมาตัวนี้เองนะต้องทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยปรากฏว่าลูกก็ไม่ได้ดูแลคำพูดที่ตัวเองพูดออกไปว่าจะเก็บ สิ่งสกปรกของหมาทุกอย่างเลยปรากฏว่าพ่อต้องมาเก็บพ่อก็เคืองตกลงกันแล้วพ่อเก็บกลายเป็นไม่คุยกับลูกเลยอันนี้ก็มีอีกสาเหตุหนึ่งนะอาจารย์ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวระหว่างความเข้าใจของพ่อกับความเข้าใจของลูก ทีนี้ กรณีนี้เนี่ยอาจารย์มันเหมือนกันมันคล้ายๆกันคือเรื่องที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคนเป็นพ่อของคนเป็นแม่ของคนเป็นลูกไม่ต่างอะไรกับข่าวที่เราเจออยู่ในทุกวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นถึงขนาดนี้เลยหรือที่ลูกต้องไปแจ้งความไปจับพ่อตัวเองสาเหตุเกิดจากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่เหตุผลความสัมพันธ์ในครอบครัว
แน่นอนครับสำหรับคนที่ เป็นทาสแมวหรือคนที่รักแมวเนี่ยก็อาจจะมองว่า
อ๋อใช่เขาเรียกทาสแมวนะอาจารย์
การกระทำของผู้ที่เป็นพ่อเนี่ย
อืม อืมเป็นไงอาจารย์
มันโหดร้าย
โอ้
เพราะการนำสิ่งที่เป็นหัวใจของลูกเนี่ยก็คือแมวนะครับตามข่าวเนี่ย
ฮะ อืม
ไปปล่อยหรือไปนำไปทิ้งในที่ที่มันไม่ควรอยู่เนี่ย
อืม
สำหรับคนที่เป็นคนรักแมวแล้วเขาก็มองว่าแมวเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้กับตัวเองได้ใน
อืม ฮะ น้องเขาเรียกน้อง
ไม่สามารถนำน้องเนี่ยไปปล่อยในที่ที่มันไม่ควรจะอยู่แล้วมันก็เป็นการทารุณกรรมสัตว์
น้อง <chuckles> อืม ครับอาจารย์
แต่สำหรับมองในมุมคนที่มองว่าคนเป็นพ่อเนี่ยไม่ว่าจะปฏิบัติสิ่งใดหรือกระทำสิ่งใดย่อมมีเหตุและผลรองรับอยู่
อืม
ไม่ควรที่จะเป็น ผู้ที่มีความผิด อันนี้มันก็เกิดเป็นการถกเถียงขึ้นระหว่างความกระตัญญูกับสิ่งที่ตัวเองรัก
อืมอือฮึ
นะครับ ความกระตัญญูหรือกับสิ่งที่ตัวเองมองว่ามันคือความผิดของพ่อเนี่ย
อืม
อะไรที่ทำให้เรานั้นได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ในปัจจุบันนะครับมีหลายอย่างเนี่ยได้ถูกนำมาพูดไม่ว่าจะเป็นนะครับความคิดกระแสใหม่ของบรรดากลุ่มเยาวชนในปัจจุบันเราไม่ได้โจมตีนะครับแต่เรามามองว่า
อืม อาจารย์ อะฮะๆ
หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันถูกตั้งคำถามขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยทำให้เราต้องมาฉุดคิดว่า มันมีมาได้อย่างไรนะครับ
อาจารย์ครับแนวความคิดนี้มันน่ากลัวมากเลยนะครับกับการที่เยาวชนในปัจจุบันเนี่ย
อืม
มีความคิดที่ ไม่ได้สนใจคนอื่นแล้วตัวเองคือจุดศูนย์กลางของจักรวาลทั้งหมดฉันอยากจะทำฉันอยากจะเป็นฉันอยากจะได้ฉันอยากจะต้องมีอันนั้นมีอันนี้ไม่ได้เกรงใจใครเลยแล้วที่สำคัญคือไม่ได้สนใจใครด้วยซ้ำไป
อืม ในปัจจุบันนะครับมีเรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงแล้วก็ถูกนำมาคุยในแวดวงวิชาการล่าสุดนะครับในมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็ได้มีการจัดอบรมในเรื่องนี้ก็คือความกตัญญูต่อบิดามารดาในปัจจุบัน
ครับ ครับ อืม
เรื่องนี้เนี่ยถูกหยิบยกมาพูดเนี่ยถ้าหากว่ามีหัวข้อนี้ในอดีตเราก็อาจจะมองว่า ก็เป็นเรื่องที่ลูกต้องมานั่งฟังว่ากตัญญูต่อบิดามารดาเนี่ยคนเป็นอย่างไรแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนเนี่ยต้องมานั่งฟังคนเป็นพ่อเป็นแม่ยิ่งต้องมานั่งฟังว่า
อืม อืม
จะทำอย่างไรหรือความผิดพลาดอะไรของคุณที่ทำให้เรื่องความกตัญญูในบิดามารดาเนี่ยมันลดน้อยลงไป
โอ
และสิ่ง้ใดที่ทำให้บรรดาลูกๆเนี่ยมองเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องล้าหลัง
อีกนิดนึงอาจารย์เขาแถมให้
อืม
เดี๋ยวเขาคุยกันในสังคมอุดมปัญญาอาจารย์เขาถามว่าเด็กสมัยนี้อาชีพอะไรที่อยากทำ
อืม อันนี้พันทิปใช่ไหมครับสังคมดูไหม
<laughs> สังคมอุดมปัญญาใช่ไหมอาจารย์คอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นที่มาตอบ
<laughs> ใช่ ใช่
เขาบอกว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้ออกจากบ้านเร็วที่สุด อาจารย์
อืมอืม
มันมีความหมายลึกมากเลยนะอาชีพอะไรก็ได้ที่ทำให้ออกจากบ้านเร็วที่สุดความหมายคืออะไรคือที่บ้านมันมีความสุขขนาดนั้นอย่างนั้นเหรออาจารย์
อืม อะไรก็ได้ที่ทำให้ออกจากบ้านเร็วที่สุดเพราะว่าเขาได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีจากการมีชีวิตอยู่ในบ้าน
อืม ครับอาจารย์ฮะ
หรือเขาได้รับประสบการณ์ไม่ดีจากการที่ต้องอยู่กับคนที่เป็นบิดามารดา
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นการตั้งคำถามให้เราว่า ความผิดเนี่ยมันอยู่ที่เด็กได้รับอิทธิพลทางความคิดดังที่เราโจมตีเด็กกันอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าหรือความผิดมันมาจากความสับเพร่าของคนที่เป็นบิดามารดาที่ไม่รับผิดชอบต่อการเลี้ยงดูเขาต่อการอบรมเขา
โอ้อาจารย์มันมองได้สองฝั่งเลยนะถ้าคนที่อยู่เขาเรียกว่าช่วงวัยหนึ่งก็จะมองอีกมุมหนึ่งคนที่ช่วงวัยน้อยกว่าก็จะมองอีกมุมหนึ่งอีกมันไม่มีใคร
นะครับ ใช่ ใช่
อาจารย์ไม่มีใครมายอมรับความผิดหรอกนะ <chuckles> อา
สมมุตินะครับวันนี้เราอยู่ในวัยหรืออาจคนที่จะอยู่ในวัย 40 50 60 ที่ครั้งหนึ่งความกตัญญูต่อบิดามารดาเนี่ยเป็นเรื่องหลักที่เขาจะต้องปฏิบัติและในปัจจุบันเนี่ยเขามองย้อนกลับมาถึงเด็กในยุคสมัยนี้เขาอาจจะมองว่าเด็กเดี๋ยวนี้มัน
อา อืม
แบบนั้นมันแบบนี้มันไม่ให้ความสำคัญต่อเรื่องกตัญญูมันไม่ให้ความสำคัญต่อสิ่งนั้นสิ่งนั้น
ครับครับ อืม อือฮึ
แต่ลืมที่จะมองว่า คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ในทุกวันนี้เขาพร้อมไหมคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ในทุกวันนี้เขามีสิ่งหรือมีคุณสมบัติที่เป็นเหตุให้ลูกนั้นต้องตอบแทนในความดีของเขาไหม
ครับ
นะครับอันนี้เราก็มองในมุมคนที่เป็นลูก
โอ้ ครับอาจารย์
ย้อนกลับไปว่าในเมื่อเขาได้รับประสบการณ์ไม่ดีจากคนที่เป็นพ่อเขาได้รับประสบการณ์ไม่ดีหรือได้รับการอบรมที่ไม่ดีจากคนที่เป็นแม่
ครับ อา
มันก็ส่งผลให้พฤติกรรมของเขาและความคิดของเขาเนี่ยออกมาบนสิ่งที่ไม่ดี
อืม ถูกต้องอาจารย์คำพูดนี้ถูกต้องเลยนะคือประโยคนี้คือใช่ใช่เลยอาจารย์แล้วอีกประโยคหนึ่งที่เราได้ยินแล้วเราก็มานั่งคิดว่าจริงๆเนี่ยเราไม่ใช่ความตั้งใจของพ่อของแม่จริงๆแล้วเราคือความสนุกของพ่อของแม่อาจารย์เคยได้ยินใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
<chuckles> แนวความคิดนี้เนี่ยนะ เหมือนที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นเด็กมองความพร้อมของพ่อแม่ที่ไม่มีความพร้อมคุณสมบัติของพ่อของแม่เขาก็จะพูดแบบนี้
วันนี้ก็เลยนำเรื่องนี้มาคุยครับว่าคุณสมบัติของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่อันนี้เราจะนำเสนอในช่วงแรกนะครับเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาว่า
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ อะฮะ
กระแสหลักหรือความคิดในสังคมที่เกิดขึ้นต่อคุณสมบัติของคนที่เป็นพ่อเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้มองในมุมมองของอิสลามก่อนนะครับให้ดูก่อนว่า
ครับอาจารย์ คนทั่วไป
ในประเทศไทยเนี่ยเขามองว่าคนที่เป็นพ่อเนี่ยควรมีอะไรบ้าง
อืม อะไรบ้างอาจารย์
คนที่เป็นพ่อเนี่ยควรจะต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติใด
โอ้เหมือนจะ
อันนี้ก็พยายามหามานะครับทั้งในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วก็เป็นงานวิจัยแล้วก็เป็น
ครับ
ข้อคิดหรือเป็นข้อความต่างๆที่ได้นำเสนอเป็นการแชร์กันว่า จากประสบการณ์หลายๆคนจากคนส่วนใหญ่ในสังคมเขาได้นำเสนอว่าคนที่เป็นพ่อเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างและเราไปดูกันว่าในอิสลามเนี่ย
ครับอาจารย์
จากสิ่งที่เรานำเสนอในช่วงแรกเนี่ยมันไปตรงในเรื่องอิสลามที่เป็นหลักยึดของเราเนี่ยกี่ข้อแต่แน่นอนสำหรับมุสลิมนะเราต้อง
อืมครับอาจารย์เชิญครับ อืม
มองเรื่องราวของศาสนาแต่ช่วงแรกนี้มาฟังก่อนนะว่าอันดับแรกนะครับเขาได้บอกว่า
อันดับแรกก่อนครับอาจารย์ ครับ
คนที่เป็นพ่อเนี่ยหรือคนที่เป็นบิดามารดาเนี่ยต้องให้ความรักความอบอุ่นความมั่นคงความปลอดภัย
อืม
อันนี้รวมหลายๆอย่างนะครับที่เป็น
ครับอาจารย์
สิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย เกิดความสบายใจเป็นเรื่องของความรู้สึกกันอาร์ติเฟียเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับอย่างที่สองเขาบอกว่ามีการพูดจาสื่อสารที่ดีต่อกัน
ครับ
อันนี้ก็เข้าใจนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยบางทีอาจจะติดพฤติกรรมที่
อืม อืมไม่ค่อยคุย
คำพูดคำจาอาจจะไม่ค่อยคุ้นและอย่างหนึ่งทำให้เกิดความห่างระหว่างผู้ที่เป็นลูก
ครับอาจารย์ อา โอ้ครับอาจารย์
หรือ พูดแต่ด้วยนิสัยหรือด้วยความกระโชกโฮกฮากหรือด้วยพฤติกรรมนิสัยที่มันเป็นความเคยชินส่วนตัวเนี่ย
อืมอือฮึๆ
ก็อาจจะส่งอะไรที่ไม่ดีถึงลูกได้
ครับ
แน่นอนต้องพูดด้วยกับสิ่งที่มันดีๆนะครับให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่รับฟังเรา
ครับอาจารย์
อันนี้เป็น สิ่งที่เขานำเสนอมานะครับ 3เขาบอกว่ามีการส่งเสริมประสบการณ์ชีวิตให้ลูก
อืม ครับ
ฝึกให้รู้จักช่วยเหลืองานบ้าน ฝึกให้ลูกได้ตัดสินใจเลือกด้วยตัวเอง อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดูเข้ากับวัยรุ่นในยุคสมัยใหม่นะครับ
ครับ
เป็นการฝึกทักษะชีวิตให้กับเขา ให้รู้จักการดำเนินชีวิตให้รู้จักการช่วยเหลือตัวเอง
ครับ อืม
ให้อนาคตเนี่ยสามารถออกไปเผชิญโลกกว้างได้
ครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ดีนะครับ ต่อมาเขาบอกว่า สอนให้ลูกทำความดีมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ อันนี้ก็จะกว้างหน่อย สอนให้ลูกทำความดี แต่ ความดีในทัศนะของเขาเนี่ยหมายถึงอะไรก็ต้องมาดูอีกที ความดีของเขาเนี่ย ใช้อะไรเป็นพื้นฐาน มันต่างจากความดีที่อิสลามเนี่ยได้บอกไว้หรือเปล่า
อ๋อครับอาจารย์ ครับ
ความดีอิสลามเนี่ยถือเป็นความดีสากล อิสลามให้คุณค่าต่อสิ่งใด ให้คุณค่าต่อการปฏิบัติใด สิ่งนั้นย่อมเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับมนุษย์ทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ แต่สำหรับความดีในฐานะของคนที่ไม่ใช่มุสลิมแล้วก็ต้องมาดูว่าสิ่งนั้นดีกับเขาแล้วมันดีกับคนที่เป็นมุสลิมหรือเปล่า
อืม อ๋อครับอาจารย์
ต่อมานะครับเขาบอกว่า ส่งเสริมให้ลูกได้รับการศึกษาในวัยที่เหมาะสมอันนี้แน่นอนนะครับ ก็ตรงกับในศาสนาของเราว่าจำเป็นที่เรานั้นจะต้อง แสวงหาความรู้นะครับ เพราะการแสวงหาความรู้ตั้งแต่เกิดจนถึงหลุมฝังศพเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับผู้ที่เป็นมุสลิม อันนี้ก็เป็นการให้ความสำคัญในเรื่องการแสวงหาความรู้ที่บ้านเราเนี่ยถือเป็นการให้ค่านิยมที่ยังมีอยู่ในปัจจุบัน มีการส่งลูกไป
อืม อืม
เรียน มีการส่งลูก เพราะในบางประเทศเนี่ยบางครั้งเราได้ยินว่าประเทศนี้ในการศึกษาไม่ได้เป็นเรื่องที่นิยมในบรรดาท้องถิ่นในบรรดาประเทศนั้นๆ แต่ในปัจจุบันประเทศที่มีแนวคิดแบบนี้นะก็น้อยลงไป
ครับ
นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ต่อมาเนี่ยข้อสุดท้ายเขาได้บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดของช่วงเวลาที่มีคุณภาพก็คือพ่อแม่ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกได้เห็น และเลียนแบบได้ทั้งนี้การอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาว่าพ่อแม่ต้องอยู่กับลูกยาวนานแค่ไหน อันนี้ก็เป็นข้อที่เห็นได้ชัดเจน เพราะแท้จริงโดยพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเราจดจำด้วยกับการเห็นก่อนเป็นอย่างแรก
ครับอาจารย์
เราได้ยิน
ทำให้เป็นตัวอย่าง
เราเห็นนะครับ และเราปฏิบัติตาม
อืม
เราได้เห็นแล้วว่าใครคนหนึ่งปฏิบัติในสิ่งใด และยิ่งเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดต่อความรู้สึกต่อพฤติกรรมของเราเนี่ยเราก็ยิ่งอยากจะปฏิบัติตาม คนคนนั้นก็คือพ่อและแม่ของเรา
ครับ
อันนี้ก็เป็น 6 ข้อนะครับที่ได้นำเสนอมองวัดมีข้อไหนอยากจะเสริมไหมครับใน
อืม
6 ข้อนี้ ที่คิดว่ามันควรจะเป็น
ไม่มีครับ อืม
พฤติกรรมหรือเป็นลักษณะของคนที่เป็นพ่อ
เดี๋ยวไปเสริมช่วงหน้าอาจารย์
ไปเสริมช่วงนั้นช่วงนี้พักอะครับ
<laughs> เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งอีกหนึ่งนาทีนะอาจารย์นะเหมือนที่อาจารย์ได้นำเรียนนะผมเรื่องของพ่อเนี่ยหลายๆคนมีมุมมองเกี่ยวกับพ่อที่แตกต่างกันไปเหมือนที่บอกว่าคือมุมมองมันมาจากประสบการณ์เจอประสบการณ์อะไรใช่ไหมฮะเหมือนก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันว่าเราให้นิยามของสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากประสบการณ์ของเรา
ได้ครับได้ครับ ครับ อืม
โอ้พ่อของฉันเนี่ยเป็นคนดีมากเลยเพราะประสบการณ์ที่เรามีกับพ่อเขาเป็นเรื่องดีๆประสบการณ์ดีๆ
อืม ครับ
โหฉันเนี่ยพ่อฉันดุมากเลยเพราะประสบการณ์ที่เราเจอคือโดนป๋าดุโดนย้อนดุโดนตีก็เลยบอกว่าเขาเป็นคนดุ
ครับ
ใช่ไหมฮะโอ้ป๋าฉันเนี่ยโอ้โหอะไรดีล่ะ <laughs> spoil หรืออะไรก็แล้วแต่เราคือมันเกิดจากที่เราพบในตอนนั้นนั่นเอง
อืม เป็นประสบการณ์ในวัยเด็ก
ประสบการณ์ในวัยเด็กเราจึงให้คำนิยามแบบนั้นแต่ในความจริงแล้ว ร้อยทั้งร้อยเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้น 100% แต่เขาปรากฏกับเราเนี่ยอีกแบบหนึ่ง คือสังเกตไหมว่าไปอยู่ที่ทำงานเนี่ยโอ้โหเป็นคนขึงขังมากเลยอาจารย์กลับมาบ้านเป็นคนนุ่มนวลกับภรรยาก็ต้องนะเดี๋ยวไม่งั้นไม่มีข้าวกินแน่นอนนะฮะหรืออยู่กับข้างนอกเนี่ยคุยกันแบบเรียบร้อยทีนี้อาจารย์กลับบ้านมากลายเป็นคนอารมณ์ร้อนทันทีเลยมันเกิดจากอะไร
อืม อืม
ฮะเพราะว่าตัวตนของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าประสบการณ์ที่เขาเจอหรือว่าเด็กเจอมุมมองที่ลูกมีกับพ่อลูกที่มีกับแม่เนี่ยจากประสบการณ์ที่เขาเจอในวัยเด็กและเขาจำช่วงเวลาไหนก็ตามเพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกว่าพ่อกับแม่ทำให้เป็นตัวอย่างเพราะเคยได้ยินใช่ไหมว่ามีคำนิยามที่พูดถึงว่าพ่อแม่เนี่ยเป็น image of God
อืม
ตอนเด็กๆนะเรามีการเปรียบเทียบเฉยๆนะ
อืม ยังไม่เข้าใจใช่ไหมนะ
พ่อ ยังไม่เข้าใจ
<laughs> เป็นคำเปรียบเปรย
เฉยๆนะเปรียบเปรยเฉยๆว่าเขาคือเป็นทุกอย่างแล้วอะนะฮะ
อืม
มีความสามารถทำได้ทุกอย่างเลยเขาคือฮีโร่ของเขาเลยแม้กระทั่งที่ว่าไปทะเลเนี่ยเด็กคนหนึ่งเคยได้ยินน่ารักมากเลยไปทะเลของป๊าป๊ากัน
อ
แล้ว
ื
แม่เขาก็พูดนะฮะมันคิดว่าพ่อมันจะเป็นเจ้าของทะเล
ม
<laughs> พูดอย่างนี้นะก็อันนี้เขาพูดกันกระเซาเย้าแหย่กันจริงๆแต่ว่าคือในความจริงแล้วเราโฟกัสที่คำพูดของเด็กว่าไปทะเลของป๊าป๊ากันความหมายคืออะไรใช่ไหมอาจารย์
อ่า อืม
น่าคิดนะฮะช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะอาจารย์เดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกลับมา
อบอุ่นนะ ครับ
talkหลังเที่ยงครับ
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري.
ทอล์กหลังเที่ยง